สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชี้แจงข่าวสารนะครับ ระหว่างที่รอหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ก็มีข่าวหัวจากอุลตร้าแมนนะครับว่าในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ย หัวจักรอุลตร้าแมนเนี่ยจะได้ออกมาใช้งานแล้ว ซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่าจะใช้งานกับขบวนอะไรก่อนหรอ ตอบตรงๆไปเลยนะครับว่าจะใช้ขบวนรถด่วนด่วนพิเศษก่อนนะครับ ในสายเหนือจะมีขบวน เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ส่วนสายอีสานจะเป็น สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สายใต้ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปด แปดสาม แปดสี่ และแปดห้า และแปดหก นะครับ คำถามที่คาใจผมคือว่า แล้วด่วน ห้าสอง ห้าหนึ่ง ด่วน หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ นะครับ มันหายไปไหน ไอ้หกขบวนเนี่ยมันหายไปไหน ในสายเหนือก็มีขบวนรถด่วน ห้าสอง ด้วย ซึ่งทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่เอาหัวจักรอุลตร้าแมนมาใช้กับด่วน ห้าหนึ่ง ห้าสอง ด้วย ผมไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ ที่ยังงดวิ่งอยู่เนี่ย ให้ให้รถออกมาวิ่งได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้โควิดมันดีขึ้นแล้ว ให้ออกมาวิ่งเลย สี่ขบวนเนี้ย หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ ซึ่งสี่ขบวนนี้อยู่ในสายอีสานนะครับ หกเจ็ด หกแปด ก็จะเป็นของกรุงเทพอุบล ส่วน หกเก้า เจ็ดศูนย์ จะเป็นของกรุงเทพหนองคายนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมนะครับ จากหัวจักรอุลตร้าแมน ที่จะได้ใช้กันในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ ซึ่งช่องผมจะลงคลิปในวันนั้นนะครับ วันที่ สิบห้า ก็คือวันเสาร์ จะลงขบวน เก้าถึงห้าหนึ่ง เลย ก็คือก็จะตรงกับวันที่ว่าหัวจักรอุลตร้าแมนได้ออกมาใช้งานพอดีนะครับ คราวนี้ไม่มีการเลื่อนแล้วนะครับ รอดูได้เลยครับ ผมอาจจะเว้นหลายวันหน่อยนะครับ ขออภัย แต่วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ย ผมถ่ายแน่นอน รอดูได้เลยครับ หัวจักรอุลตร้าแมน ในสายเหนือนะครับ จะมีขบวน เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ที่จะได้ใช้กัน ส่วนด่วน ห้าหนึ่ง ห้าสอง เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม แล้วผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เปิดใช้เนาะ ผมไม่รู้ว่าแต่ก่อนรถด่วน ห้าหนึ่ง ห้าสอง เนี่ย มันเป็นรถธรรมดาเฉยๆหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นรถด่วน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เนี่ย ผม ผมคาใจอยู่ อยู่หกขบวนเนี่ย คือ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ ไอ้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง อ่ะ มันเป็นรถด่วนอยู่แล้ว ทำไมหัวจักรอุลตร้าแมนถึงไม่มาใช้ การรถไฟแห่งประเทศไทยทำไมถึงไม่เอามาใช้นะครับ แล้วก็ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เนี่ย ที่มันงดวิ่งอยู่เนี่ย ให้กลับมาวิ่งซะ แล้วใช้หัวจักรอุลตร้าแมนเลย จะได้อำนวยความสะดวกนะครับ ก็นำร่องไปก่อนนะครับ ประมาณ สิบสี่ ขบวนนะครับนำร่องไปก่อน รางสองก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัยกรุงเทพ ซึ่งขบวน เก้าถึงห้าหนึ่ง ผมจะไปถ่ายทีในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้แหละครับ วันเสาร์นี้แหละผมจะเว้น เออ ใช่ครับ ผมผมไม่เว้นหรอกผมจะถ่ายวันศุกร์เลย รอดูได้นะครับ เอาสตอม สี่สี่หนึ่งสี่ ทางขบวนมานะครับ ล้อหลีกรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ มาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ ว่ารถจอดชุมแสงเสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้ล้อหลีกขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือเจ็ดนะครับแต่ดูทรงน่าจะหลีกขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จอดชุมแสงเสร็จจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่ทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
หนองโพบ้านตาคี ช่องแคจันเสบ้านหมี่ลพบุรี
ผู้โดยสารที่กำลังส่งสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
หนองโดน บ้านหมอท่าเรือ หนองวิวัฒน์
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาบพระจันทร์
การรถเทียบในชานชาลาที่สองเป็นรถเดินเที่ยวล่องพุทธิหนึ่งหนึ่งสอง
อยุธยา เชียงราก
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ
รังสิต ดอนเมืองหลักสี่บางเขน ชุมทางบางซื่อสามเสน
เป็นโดยสารขึ้นก็แล้วกนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ไปสิ้นสุดที่กรุงเทพนะครับ ถ้าจำผิดหรือพูดผิดขออภัยนะครับ
นำขึ้นบนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไปมาดูป้ายกัน
ขณะนี้ออกจากสถานีชุมแสงได้เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีครับ
เรามาดูป้ายกันนะครับ เด่นชัยกรุงเทพนะครับมาดูห่วงต่อ ไปเจอขบวนเจ็ดที่คลองปรากฏนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะเจอที่นี่นะครับรถล่าช้ามาแค่สิบกว่า นี่นะครับ ขอชี้แจงอีกรอบนะครับหัวจักรอุลตร้าแมนจะเริ่มใช้งานในวันเสาร์ที่สิบห้าตุลาคม นำร่องขบวนเก้า สิบ หนึ่งสามหนึ่งสี่ สองสามสองสี่ สองห้าสองหก สามหนึ่งสามสอง สามเจ็ดสามแปด แปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหกนะครับสิบสี่ขบวนด้วยกัน สิบหกขบวนนะครับขออภัยนำร่องไปสิบหกขบวนนะครับ เริ่มใช้ในรถด่วนด่วนพิเศษก่อน เก้าสิบคือรถด่วนพิเศษอุราวิถี หนึ่งสามหนึ่งสี่เป็นรถด่วนพิเศษเฉยๆนะครับไม่มีชื่อต่อ สองสามสองสี่ ด่วนพิเศษอีสานวัฒนะสองห้าสองหกอีสานมันคานะครับ สามหนึ่งสามสองด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ สามเจ็ดสามแปดด่วนพิเศษทักษิณ แล้วก็ด่วนแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก สิบหก ขบวนนะครับนำร่อง สายเหนือสี่ขบวน สายอีสานสี่ขบวนแต่สายใต้จะเยอะหน่อยนะครับแปดขบวน และคำถามที่คาใจของผมคือว่าแล้วขบวนห้าหนึ่งห้าสองในสายเหนือล่ะ หกเจ็ดหกแปด หกเก้าเจ็ดศูนย์เมื่อไหร่ รถจะเปิดให้บริการ นี่คือคำถามที่ผมสงสัย ใครรู้คอมเมนต์บอกได้ ไม่มีปัญหานะครับใครรู้คอมเมนต์บอกได้ นี่ก็เป็นการรายงานข่าวและถ่ายรถไฟไปในคลิปนี้นะครับ คลิปเดียว โอเค